ครม.ไฟเขียว สาม โครงการใช้เงินกู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจค่าจ้างงาน สามจุดเก้า หมื่นอัตรา สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ ฟื้นฟูเศรษฐกิจค่ะ รองโฆษกรัฐบาลเผยที่ประชุมครม.ไฟเขียว สาม โครงการนะคะ ใช้เงินกู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจวงเงินรวม สี่พัน ล้านบาท ค่าจ้างงานระดับท้องถิ่น สามจุดเก้า หมื่นอัตรานะคะนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม เห็นชอบผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ในการประชุมครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกสาม จำนวน สาม โครงการเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจรวมนะคะวงเงินทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยยี่สิบเก้าจุดหนึ่งห้า ล้านบาทนะคะช่วยทำให้เกิดการจ้างงาน สามหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า คนนะคะ ได้แก่ หนึ่ง อนุมัติโครงการอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นเพื่อดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยวงเงินไม่เกิน หนึ่งพันแปดสิบ นะคะ หนึ่งพันแปดสิบจุดห้าเก้า ล้านบาทนะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้การจ้างงานประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ให้ปฏิบัติงานเป็นอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นนะคะ เป็นระยะเวลา สิบสอง เดือน ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการจะต้องได้รับการอบรมนะคะ ฝึกฝนนะคะ เพื่อให้มีความรู้และทักษะปฏิบัติในการดูแลผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองในหมู่บ้านหรือชุมชนได้นะคะ สนับสนุนให้การนะคะ ให้เกิดการกระจายรายได้ให้ประชาชนโดยผู้เข้าร่วมโครงการจะมีคุณสมบัติในการประกอบอาชีพนักบริบาลในสถานประกอบการและนักบริบาลอิสระเพื่อรับรองสังคมผู้สูงอายุนะคะและให้ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงได้รับการดูแลนะคะ ดูแลทั้งทางร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมนะคะ ช่วยลดนะคะ ภาระค่าใช้จ่ายของรัฐในการดูแลรักษาโดยมีระยะเวลาดำเนินโครงการระหว่างเดือนกรกฎาคม หกสาม ถึงกันยายน หกสี่ นะคะ สำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับการนะคะจากจะได้รับจากโครงการช่วยเหลือนะคะ เพิ่มรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่ที่ประที่มีเป้าหมายนะคะ เก้าร้อยสามสิบสองจุดแปดแปด ล้านบาทนะคะ และช่วยเพิ่มการ จ้างงานนะคะ ให้แก่ประชาชนจำนวน หนึ่ง มื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด คนนะคะ รวมทั้งทำให้เกิดนักบริบาลเป็นอาชีพใหม่ในท้องถิ่นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด คนนะคะ สอง อนุมัติโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยวงเงินไม่เกิน สองพันเจ็ดร้อยหนึ่งจุดแปดเจ็ด ล้านบาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดการจ้างงานในตำบลนะคะ ในทุกตำบล ตำบลละ สอง คนทั่วประเทศจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบ คนนะคะ เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า สองพันเจ็ดร้อยสิบแปดจุดเจ็ด ล้านบาทกระจายลงพื้นที่นะคะ และเป็น และเพื่อเป็นฐานข้อมูลนะคะ แบบบูรณาการนะคะ ที่มีประสิทธิภาพสำหรับการวางแผนพัฒนาพื้นที่ในทุกระดับ เช่น พัฒนาหมู่บ้านนะคะ แผนพัฒนาหมู่บ้านชุมชน แผนพัฒนาตำบลเป็นต้นนะคะ รวมถึงส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและการพัฒนาพื้นที่นะคะ โดยระยะเวลาดำเนินโครงการระหว่างเดือนสิงหาหกสาม กันยายนหกสี่นะคะ ส่วนประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการก็คือเพิ่มนะคะ เพิ่มการจ้างงานตำบลละสองคนนะคะ ใน เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบลทั่วประเทศนะคะ รวม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบ คน อัตราจ้างเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ระยะเวลาจ้าง สิบสอง เดือนนะคะ คาดเป็นมูลค่า สองพันหกร้อยสิบเอ็ดจุดแปด ล้านบาทนะคะ ทำให้เกิดฐานข้อมูลเพื่อการพัฒนาพื้นที่แบบบูรณาการที่มีประสิทธิภาพและทำให้เกิดการกระจายรายได้ถึงมือประชาชนในพื้นที่นะคะ สาม อนุมัติโครงการเฝ้าสร้างแนวกั้นไฟสร้างรายได้ชุมชนของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวงเงินไม่เกิน สองร้อยสี่สิบหกจุดหกเก้า ล้านบาทนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดการจ้างงานและ สร้างรายได้กับชุมชนในพื้นที่จำนวน เก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนนะคะ โดยได้รับอัตราการจ้างขั้นต่ำมาตรฐานนะคะ ตามมาตรฐานกรมบัญชีกลาง สามร้อย บาทต่อวันนะคะ เฉลี่ยสามเฉลี่ย สามสิบ วันต่อเดือนต่อคนนะคะ และเป็นการเฝ้าระวังและลดความเสี่ยงจากการเกิดไฟป่า อีกทั้งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาไฟป่านะคะ ทั้งนี้มีระยะเวลาดำเนินโครงการนะคะ ระหว่างเดือนกรกฎาคม หกสาม ถึงพฤษภาคม หกสี่ ส่วนประโยชน์ที่คาดว่าจะได้ก็จะได้รับโครงการคือการสร้างรายได้ ให้แก่ประชาชนนะคะ รวม สองร้อยสี่สิบหกจุดหกเก้า ล้านบาทนะคะ และเป็นการเพิ่มการจ้างงานให้แก่ประชาชนจำนวน เก้าพั พันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนนะคะ โครงการจ้างงานเพิ่มรายได้จะทยอยเข้าสู่การพิจารณาของครม.นะคะ ทั้งนี้จะมีการจัดแบบฟอร์มนะคะ เฟสฟอร์มแรงงานนะคะ เพื่อบันทึกข้อมูลการจ้างงานนะคะ โครงการต่างๆภายใต้พรก.เงินกู้ เพื่อไม่ให้เกิดการซ้ำซ้อนของผู้เข้าร่วมโครงการนะคะท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่รับฟังรับชมข่าวสาร ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ